ได้มาทั้งหมด เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาทครับ เว็บนี้เขาดีจัดๆเลยครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาในเกมสาวบาร์นะครับ มีทุน สามพัน เราก็จะซื้อไปให้หมดเลย สามพัน นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆ เราเล่นเว็บ เอช พี เอ ไทยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะมาเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆนะครับว่าเว็บตรงหรือเว็บเอเย่นเนี่ยเว็บไหนจะจัดหนักกว่ากันและแตกหนักกว่ากันนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อดีของเว็บตรงกันก่อนนะครับว่าเว็บตรงเขามีข้อดีอะไรบ้างนะครับ สำหรับเว็บที่เราเล่นอยู่นะครับเขาเป็นเว็บตรงที่มาจากต่างประเทศเลยนะครับแล้วก็ประวัติเขาดีมากๆไม่ผ่านเว็บเอเย่นเชื่อถือได้โปร่งใสปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับไม่ล็อก user ด้วยครับผมไม่ปรับอัตราชนะใดๆทั้งสิ้นไม่เหมือนกับเว็บเอเย่นนะครับเพราะว่าเว็บเอเย่นเนี่ยเขาจะมีการปรับอัตราแพ้ชนะนะครับเพื่อให้เพื่อนๆที่เล่นเนี่ยจะไม่ได้กำไรหรือว่าขาดทุนนั่นเองนะครับสำหรับเว็บตรงนะครับก็สังเกตง่ายๆเลยนะครับเขาจะมีหน้าเว็บที่ชัดเจนแล้วก็มีระบบฝากถอน auto ที่เพื่อนๆสามารถฝากถอนด้วยตัวเองเลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยสามารถทักแอดมินมาได้เลยนะครับผมเอาละครับสำหรับเว็บเอเย่นได้มาทั้งหมด สองพันแปดสิบแปด บาทนะครับหมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ขาดทุนไป หนึ่งพัน เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเว็บตรงนะครับแตกมาเยอะมากๆเลยครับผมมัวแต่พูดไม่ดูอะไรเลยครับ <laughs> ได้มาทั้งหมด เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เน้นๆเลยนะครับแม่เว็บนี้เขาดีจัดๆเลยนะครับเพื่อนๆไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอ <laughs> เพื่อนๆคงได้เห็นกันแล้วนะครับว่าทำไมเขาถึงเลือกเล่นเว็บตรงกันนะครับใครที่รู้ตัวว่าเล่นเว็บเอเย่นอยู่เปลี่ยนมาเล่นเว็บตรงแบบผมเลยครับ เอช พี เอ ไทยเว็บตรงเว็บดีต้องเว็บนี้เท่านั้น